ไลฟ์สดเลยครับสวัสดีครับพี่น้องครับนะสวัสดีพี่น้องกันทุกคน อันนี้เป็นน้องๆนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับก็เป็นชนเผ่าเป็นลูกหลานชนเผ่าเหมือนกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องๆที่มาให้กำลังใจเพื่อน นะครับที่เห็นการกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ เหมือนกับเลยเถิดไปจนกระทั่งว่าไปซ้อมเด็กอายุยังไม่ถึง18 ปีนะครับ ไปใส่เครื่องพันธนาการซึ่งกฎหมายบัญญัติห้ามเอาไว้นะครับ ท่านไม่สามารถที่จะกระทำการอย่างนั้นได้ถ้าจะจับ เยาวชนมันต้องจับโดยละมุนละม่อมพ่อแม่เขาต้องรับรู้นะครับ การที่จะรับสารภาพในสำนวนอะไรก็แล้วแต่ท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบังคับเขา นะครับ เอาว่าในเคสของน้องผู้ชายน้องเขารับสารภาพ นะครับว่าเขากระทำอะไรบ้าง อันนี้แหละคือท่านไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย คุ้มครองสิทธิ เด็กและเยาวชนนะครับพวกท่านเองละเมิดกฎหมายกัน สุดท้ายปลายทางใครจะเป็นยังไงผมไม่ทราบแต่พวกเราในเพจนักรบด่านเถื่อนโดยป๋าเกรียงไกรไทยอ่อนนะครับก็ ให้ผมเข้ามาดูแลในเคสนี้นะครับโดยป๋านั่งดูอยู่ที่บ้านก็เนื่องจากว่าป๋าเขาก็มีธุระ ที่จะต้องไปสะสางหรือไปเคลียร์งานต่างๆในจังหวัดหนองบัวลำพู นะครับวันนี้พี่น้อง ชาวชนเผ่าก็มากันหลากหลาย ส่วนพี่น้องที่มาจากเชียงใหม่ขออนุญาตกลับก่อนเพราะว่าเนื่องจากว่าต้องเดินทางไกลนะครับส่วนน้องๆเองก็ต้อง อยู่แค่ หมายถึงว่าที่พักหรือหอพักนี่ก็อยู่ในกรุงเทพอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเองวันนี้ ทุกคนนะครับ มาด้วยความคาดหวัง มาถึงสภาผู้แทนราษฎรมาถึง อาคารรัฐสภาเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นความคาดหวังอย่างหนึ่งที่ประชาชนชาวชนเผ่า หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า ท่านจะต้องปฏิบัติกับเขา อย่างมนุษย์คนหนึ่ง เพราะเขาก็คนไทย ไม่ใช่นึกอยากจะทำอะไรก็ทำได้ นะครับ คนเราอะนะ ไม่โดนกับลูกตัวเองไม่รู้หรอก ส่วนขบวนการอะไรก็แล้วแต่ที่จะไปสอบสวนคนที่กระทำความผิด ถ้าคิดว่าช่วยกันได้ลองช่วยกันดูนะครับแต่ถ้าช่วยแล้วมันเป็นอันตรายกับตัวเองผมว่าไม่คุ้มกับการที่จะไปลงทุนช่วยคนกระทำความผิดนะครับ ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับเดียวกัน อยู่ในผืนแผ่นดินไทยทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างด้าวที่มาอาศัยผืนแผ่นดินไทยทำมาหากิน เขาก็ต้องมีกฎหมายคุ้มครองเขานะครับท่านอยากจะตรวจเขาก็ต้องตรวจในที่ที่มันเหมาะสมที่สมควรตรวจ นะครับอย่าทำอะไรให้มันได้ดั่งใจตัวเอง เพราะน้องๆถึงแม้เขาเป็นชนเผ่าแต่เขามีบัตรประชาชนเป็นคนไทย นะครับกฎหมายต้องคุ้มครองเขาได้นะครับ ผมเองถือสิทธิ์เป็นผู้พบเห็นถ้าเกิดว่าพี่น้องชาวชนเผ่าถูกข่มเหงรังแกนะครับพวกเราในเพจนักรบด่านเถื่อนเราขันอาสาที่จะช่วยพี่น้องเท่าที่ช่วยได้ มีนักกฎหมายมีทีมกฎหมาย เนี่ยมีทีมทนายความที่จะดำเนินคดีให้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมีทีมที่ปรึกษาเพราะฉะนั้นเองเนี่ย กฎหมายมันต้องคุ้มครองทุกคน นะครับเนาะเอาอย่างนั้นน้องๆเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าน้องๆต้องฝากน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ด้วย ถ้าพบการกระทำความผิดอะไรที่มันมาจากเจ้าหน้าที่รัฐ เราสามารถถ่ายคลิปหรือถ่ายวิดีโอเก็บไว้เป็นหลักฐานได้ไม่ผิดกฎหมายถ้าเจ้าหน้าที่รัฐคนไหนบอกว่าถ่ายไม่ได้ถ้าถ่ายแล้วเป็นการก่อความเดือดร้อนรำคาญ เราก็พูดได้เหมือนกันพวกเราก็รำคาญพวกคุณเหมือนกันนะ การไปตั้งด่านตั้งจุดตรวจอะไรก็แล้วแต่ขออนุญาตถูกต้องไม่ถูกต้องแต่มันก็ก่อความเดือดร้อนรำคาญให้กับประชาชนคนที่เขาใช้ทาง เงินทุกบาททุกสตางค์ที่สร้างถนนมานะครับก็เป็นเงินภาษี จากประชาชนคนไทยทุกคน แม้กระทั่งน้องๆเนี่ยที่เขาเรียนอยู่นี่นะครับถามว่าเขาเสียภาษีไหม บางคนถ้ามองไม่ลึกอาจจะบอกว่าน้องมันยังไม่ได้เสียภาษี ถามว่าน้องมันเดินเข้าร้านสะดวกซื้อมันกินขนมนั่นแหละคือภาษีที่มันถูกหักไปแล้ว อย่ามองข้ามว่าเงินภาษีมันต้องมีเขาเรียกอะไรมีบัตร ไปเสียภาษีบุคคลภาษีป้ายอย่างนั้นอ่ะมันไม่ใช่ ทุกคนเกิดมามันต้องกิน นอนเด็กพวกนี้มันยังต้องเสียภาษีเลยเพราะมันต้องเปิดพัดลม มันต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟใช่ไหมทุกอย่างมันถูกหักภาษีหมด คนที่ไม่เข้าใจก็อาจจะบอกว่ามึงไม่ได้เสียกูเสียเยอะกว่ามันเหมือนเจ้าหน้าที่ตำรวจบางคนบอกว่าคุณเสียเท่าไหร่ผมนี่เสียเท่านั้น อย่าขี้โม้เอาง่ายนะทุกคนมันเสียภาษีหมดถนนสร้างขึ้นมาเพื่อให้การจราจรมันโฟ เขาไม่ได้สร้างขึ้นมาพอถนนเสร็จเดินทางโดยสะดวกตำรวจกลับเอากลวยไปตั้ง เพื่อที่จะตรวจหาความผิดของรถยนต์ กล่าวหาเขาได้ท่านได้ตังค์แต่ประชาชนพอประชาชนเขากล่าวหาพวกคุณโดนข้อหาหมิ่นประมาททุกครั้งไป โดนข้อหา ดูหมิ่นเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ เจ้าพนักงานก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันพวกท่านไม่ใช่เทวดา ผมบอกแล้วไงว่าถ้าผม พบเห็น ผมแจ้งความดำเนินคดีหมดเพราะฉะนั้นกฎหมายก็ต้องเป็นกฎหมาย ถ้ากฎหมายหลีกเลี่ยงว่า ไปบัญญัติเอาไว้ว่าคนที่ทำความผิดถ้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐได้รับข้อยกเว้น ใช้วอเถื่อนก็ได้รับข้อยกเว้น ผมแจ้งความหมดเลยครับผิดถูกไปว่ากันที่ศาลนะก็คืออย่างเงี้ยก็ให้น้องช่วยกระจายข่าวกันไปนะลูกนะ คือหนึ่งพวกเราถ้ามีความรู้พอสมควร แต่น้องๆอาจวันข้างหน้าอาจจะได้เป็นผู้พิพากษาก็ได้ ก่อนที่จะตัดสินประหารชีวิตใครก็ดูหน่อยแล้วกันนะ <laughs> น้องก็งงเอาวันนี้เดี๋ยวพี่น้องเขาจะพาไป เหมือนกับเขาหิวข้าวนะครับก็ยังไม่นี่เดี๋ยวเลขาธิการของสสจะพาพี่น้องประชาชนไปเลี้ยงข้าว ส่วนผมเองก็คงมีงานค้างอยู่ 2-3 ที่ก็คงไม่ได้ไปทานกับพวกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้พี่น้องเรามีอะไรมาฝาก
สตรอเบอรี่ครับ
สตรอเบอรี่ครับ
สตรอเบอรี่เอาอันนี้เป็นสตรอเบอรี่จากเชียงใหม่ใช่ไหม
จากเชียงใหม่ครับมามอบให้
ใช่
มามอบ
เป็นน้ำใจนะครับ
อ๋อเป็น
ขอบคุณนะครับที่ ช่วยเหลือนะครับ
ครับผม
ครับผม
อ๋อนี่พอบอกสตรอเบอ
ก็ฝาก
อ่า
รี่แล้วน้ำลายไหลเลยเนี่ย
ครับ <laughs> ยังไงก็ฝากนะครับ
ฝาก
ยัง
ให้
นะครับ
ไงฝากป๋าเกรียงไกรด้วยนะ
ความ
โอ้
ครับ
ป๋าเกรียงไกรด้วยครับ
ให้ถึงที่สุด
เอาไปยังไกลกินผ่านไอ้นี่เราแล้วกันนะ
นะครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
แล้วทีนี้อย่างนี้ เมื่อให้มาสองกล่องจริงๆเจตนารมณ์ของผู้ให้ก็คือบอกว่าฝากไว้ให้ป๋าสุพลกล่องหนึ่ง
ครับ
ครับ
แต่ทีนี้ว่าในเมื่อว่าผม
ใช่
มีลูกหลานอยู่ตรงนี้ผมมอบให้ลูกหลานกล่องหนึ่งได้ไหม
อ่า โอ้ได้ครับ
เนาะ
ได้ครับ
ได้ครับ
ก็คือมอบให้น้องๆ
โอ
ชิมกัน
ค้รับ
ได้ครับ
นะกล่องหนึ่งลูกเอาแบ่งกันเนาะ
สุดยอดครับผมครับ
อันนี้เดี๋ยว ลุงไปแบ่งกับป๋าสุพลเอง
โอเคครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณน้องๆมากครับขอบคุณครับ ก็จบการถ่ายทอดสดแค่นี้แล้วกันนะครับพี่น้องเดี๋ยวให้พี่น้องประชาชนเขาไปทานข้าวกันขอบคุณครับสวัสดีครับ